เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเราจะใช้ไม้1เมตร14นะครับ เป็นตัววางไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเราจะถ่ายด้านนี้นะครับ และเราจะวิ่งตรงไปข้างหน้า และเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเทคนิคการ reframe ในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ เพื่อให้คลิปเนี่ยมันออกมาดู professional ใครที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วอยากจะรู้ว่าเวลาเราวางไม้เซลฟี่ไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วถ่ายแบบนี้เข้าไปเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนบ้าง แล้วเมื่อเรา reframe มาแล้วเนี่ย มันจะได้มุมต่างๆ ออกมาได้กี่มุม ได้เยอะแค่ไหน แล้วมันดูโปรแค่ไหน มาดูกันเลย เดี๋ยวจะสอนให้ นี่คือมุมที่เราเอาไม้เซลฟี่วางไว้ที่เท้านะครับ เราจะเห็นด้านข้างแบบนี้นะครับ และนี่คือการ reframe ทั้งหมดนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับทุกๆคน แล้วเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าคลิปวิดีโอที่ผมตัดต่อไว้แล้วก็ reframe ไว้เนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำ 16:9 นะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะสอน 9:16 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ reframe ในแนวตั้งกันว่าเราจะได้มุมอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันนะครับ แล้วก็มาดูเทคนิคนะครับ ถ้าใครจับจุดได้รับรอง ผมบอกได้เลยว่าตัดต่อได้แน่นอน แล้วก็ต่อไปในอนาคตจะ reframe ด้วยตัวเองได้แน่นอนมาดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้สมมุติว่าทุกคนดาวน์โหลดคลิปวิดีโอลงมาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เราก็เลือกคลิปเลยนะครับ เมื่อเราเปิดคลิปมานะครับ เราจะเห็นเครื่องมือที่อยู่ซ้ายมือนะครับเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามีกรรไกร มีตัว keyframe นะแล้วก็มีเครื่องมืออื่นๆเยอะเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะใช้มากที่สุดก็คือเครื่องมือตัด กับ keyframe ตรงนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะเมื่อรู้จักแล้วเนาะทีนี้เราจะมาเริ่มด้วยการ reframe ด้วยการทำแบบแนวตั้งนะครับ แนวตั้งก็คือ9:16ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนาะเอาละครับ ทีนี้เราจะมาเริ่ม reframe กันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราควร play ก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามุมที่เราถ่ายมามันเป็นยังไง ปล่อยไปสักครู่นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นมุมต่างๆมันออกมาแบบนี้ถูกไหมฮะทุกคน หยุดตบไปหนึ่งทีเราก็จะหยุดคลิป จะเห็นว่ามุมมองแบบนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะ reframe ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ เราก็กลับไปใหม่นะครับ ลากเข้าไปนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น สมมุติว่าจุดเริ่มต้นเราจะให้เป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ เราก็กด keyframe นะครับ เอาละครับ มันจะเข้ามาอยู่ใน หน้าของการ reframe หรือการตัดต่อแล้วนะครับ ทุกคนถ้าต้องการแบบนี้นะครับ หรือแบบไหนก็แล้วแต่ให้ทุกคนล็อก keyframe ก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ play นะครับ ว่ามันไปแบบไหนนะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมมันจะหลุดเฟรมแล้วเราก็หยุด นะครับ เราก็ถอยมานะครับ เพื่อให้มันอยู่ในเฟรมต่อแล้วก็กด ล็อก keyframe เห็นไหมครับมาเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนมันก็ยังอยู่ตรงกลางภาพนะครับรถมอเตอร์ไซค์เราเอาแล้วครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนล่ะ เราก็ปัดไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้ทุกคนดูนะครับ ดูดีๆนะครับ อยากให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ทุกคนก็ปรับแต่งก่อนนะครับ เนี่ยครับ อยากให้เป็นแบบไหนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้รถมันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ยกหน้าหน่อยก็ได้ครับ กดล็อก keyframe ครับเอาละครับ มาลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมฮะรถมันค่อยๆยกหน้าเห็นไหมครับ ก็จะไปแบบนี้เลยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเราพอใจนะครับ เราอยากให้มาแบบนี้เราก็กดล็อก keyframe ครับ แล้วก็มาดูนะครับ รถยกหน้าก่อนเอาละครับ มันจะดูดเข้ามาแล้วฟืบมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับรถก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ เนี่ยทุกๆคน เอาละครับมุดเราพอใจแล้วนะฮะอยากให้เป็นแบบนี้อีก เราก็ล็อก keyframe นะครับ ทุกคน สังเกตว่าให้เรา เลื่อนก่อนหรือปัดก่อนแล้วค่อยมาล็อก keyframe นี่คือเทคนิคเลยนะทุกคน เริ่มต้นตั้งแต่ต้น เราล็อกให้รถมันอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วต่อไปเราก็จะให้รถมันยกหน้านิดนึงแบบนี้ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมุมมานิดนึงให้เป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับทุกๆคนเอาละครับ ตอนนี้เราอยากจะให้รถมันหน้าทิ่มแบบนี้บ้างเราจะทำไง เราก็ลองดูนะครับ เลื่อนไป แล้วก็ล็อก keyframe เห็นไหมครับ ดูนะครับทุกคน รถมันก็จะหน้าทิ่มไปอย่างนี้นะครับเราก็ตัด เห็นไหมครับรถมันก็จะหน้าทิ่มลงไปแบบนี้นะครับเอาละครับหยุดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูมุมอื่นบ้าง เนี่ยครับทุกคนสามารถปรับได้เลยว่าจะทำแบบไหนเนี่ยหมุนไปก่อนหรือปรับแต่งไปก่อนปรับแต่งให้ได้อย่างที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วค่อยมากดล็อก keyframe นะครับทุกๆคนหามุมที่เราต้องการก่อนซูมขยายหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับและเมื่อเรา reframe เสร็จแล้วนะครับเวลาเรา Export นะครับวันนี้ผมก็จะบอกด้วยนะครับสำคัญนะครับจะสังเกตว่าเราจะเห็นความละเอียดของวิดีโออยู่ที่นี่นะครับจะมีตั้งแต่ 720p 1080p 1440p แล้วก็ 4K นะครับส่วนอัตรา frame rate นะครับผมแนะนำให้ใช้ 30 นะครับแล้วก็ bitrate นะครับมันมี 50 กับ 150 นะฮะใช้ 100 ก็เหลือเฟือนะครับแล้วก็ความละเอียดของวิดีโอนะครับให้ Export เป็น 1080p นะครับทุกๆคน ใครที่ใช้มือถือแนะนำให้เป็น 1080p ก็เหลือเฟือครับสุดท้ายใครเอาไปโพสต์ใน Facebook มันก็จะโดนลดเหลือ 720p หรือไปโพสต์ที่อื่นนะครับยกเว้นที่ YouTube นะครับแต่ Facebook จะถูกลดคุณภาพเหลือ 7220p เพราะฉะนั้น Export 1080p ก็เหลือเฟือนะครับโอเคครับจากนั้นก็ไปที่บันทึกลงอัลบั้มนะครับ เห็นว่าเทคนิคง่ายๆของการ reframe นะครับ 1 ปรับ มุมที่เราต้องการก่อนแล้วล็อกด้วย keyframe นะครับจากนั้นก็เลื่อนปัดไปนะครับประมาณ1วิ2วิแล้วค่อยปรับแต่งนะครับไม่ว่าจะปัดไปทางซ้ายขวาขึ้นบนนะครับเมื่อได้ที่ต้องการแล้วเราก็ล็อก keyframe ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะรู้เลยว่าเทคนิคการ reframe มันอยู่แค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง Export ไฟล์ถูกไหมเวลา Export ไฟล์นะครับผมแนะนำให้ใช้ 1080p ก็เหลือเฟือนะครับเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปทำ YouTube นะครับส่วนใหญ่จะมาโพสต์ใน Facebook Instagram หรือแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ YouTube นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะถูกลดความละเอียดของคลิปวิดีโอลงไปเหลือ 720p เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง Export 4K นะครับยิ่งเป็นมือถือเนี่ยผมไม่แนะนำให้ Export 4K นะครับเพราะว่าไฟล์มันจะใหญ่มากแล้วมือถืออาจจะ Error ได้นะครับก็อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เคยเจอมาแล้วนะครับก็เลยเอามาบอกต่อนะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการ reframe หรือใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือการใช้เครื่องมือเกี่ยวกับ Insta360 ติดตามพี่อ๋อยไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายปลายคลิปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 16:9 เพื่อให้ทุกคนดูกันนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับดูให้จบเด้อไปแล้ว